ต้องคนนี้เท่านั้น นางเอกช่องดังประกาศตัวลงสมัครมิสแกรนด์ 2024 ถูกจับตามองอยู่ในตอนนี้สำหรับนักแสดงสาวคนสวยพิงค์กมลวรรณ สตรัตน์พยูน เมื่อล่าสุดเธอได้ออกมาประกาศข่าวเซอร์ไพรส์ลงสมัครมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2024 เป็นตัวแทนของทีมภูเก็ต โดยพิงค์ได้ออกมาโพสต์ข้อความฝากเนื้อฝากตัวว่า ขอฝากเนื้อฝากตัวกับการประกวดครั้งนี้แบบสุดใจ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพิงค์กมลวรรณเครื่องหมายสี่เหลี่ยมต้าวพิงติงตองเครื่องหมายสี่เหลี่ยมต้าวพิงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพิง MGT 2024 เครื่องหมายสี่เหลี่ยม FC พิงค์กมลเครื่องหมายสี่เหลี่ยม MGT เครื่องหมายสี่เหลี่ยม MGT 2024 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมมิสแกรนด์ภูเก็ตท่ามกลางคอมเมนต์จากแฟนคลับที่เข้ามาส่งใจเชียร์มากมาย